สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้แม่นิ่มจะพามาดูฝรั่งใส้แดงที่แม่นิ่มปลูกไว้นะคะ มีหงเป่าสือแล้วก็กิมจูแดงเบอร์ห้านะคะ ต้นนี้เป็นหงเป่าสือปลูกไว้ที่บ้าน ต้นนี้ซื้อต้นพันธุ์มา หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท แม่นิ่มจะเอามาปลูกเพื่อชิมแล้วก็จะขยายพันธุ์ด้วยนะคะ คือหงเป่าสือเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะบอกว่าลูกจะร่วงนะคะ ลูกจะร่วง บางคนก็คือปลูกแล้วไม่ติดเลย แต่ต้นนี้งงมากเลยค่ะ ไม่ได้บำรุงไม่ได้อะไรเลย ปลูกทิ้งปลูกขว้างนะคะ ได้ประมาณ แปดเก้า เดือนนะคะ ออก ออกลูกติดผลนะคะ แม่นิ่มก็ห่อไว้ ห่อไว้หมดนะคะ อันนี้แกะให้ดูเฉยๆนะคะ ก็คือแกะแล้วก็จะเก็บแล้ว เพราะว่าต้นพวกเนี้ย เอ้ย ลูกพวกเนี้ยแก่ แก่จัดแล้ว พร้อมกิน อันนี้เด็ดไปลูกหนึ่งแล้ว กิ่งหักเลยนะคะ เนี่ยค่ะ สวยมาก แล้วรสชาติ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวจะพูดถึงรสชาติของหงเป่าสือเลย คือ หงเป่าสือ ที่ ที่เป็นของต้นแม่นิ่มนะคะ ของที่อื่นเนี่ยไม่รู้ แต่ว่าที่แม่นิ่มปลูกไว้เนี่ย รสชาติตัวเนี้ย ด้วยความที่เราไม่ได้ใส่ปุ๋ยด้วยหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันจะความกรอบเนี่ยจะกรอบมาก แล้วก็ มันจะมีรสชาติเหมือนมันจืดๆนิดนึง จืดๆในที่นี้ก็คือแบบว่าหวานก็หน่อยนึง ติดหวานมาติดเปรี้ยวมาอะไรเงี้ยค่ะ เดี๋ยวต้องลองทดสอบว่าเวลาถ้าเราใส่ปุ๋ยจริงๆแล้วอ่ะมันจะเป็นยังไงนะคะ ความแดงก็จะประมาณนี้ ส่วนลูกนี้ปลูกไว้ในสวนนะคะ ต้นนี้ ต้นนี้ต้นพันห้าร้อยบาท กิมจูแดงเบอร์ห้า กิมจูแดงเนี่ยจะมีหลายเบอร์มากค่ะ ต้นนี้เป็นเบอร์ห้า เดี๋ยวดูเบอร์ห้าก่อนนะคะว่าเป็นยังไง เดี๋ยวดูนะคะ ตัวเนี้ยความแดงนี่แบบว่า โอ้โห สุดยอดนะคะ มันจะแดงแบบเหมือนแบบทั้งลูกเลยนะคะ แล้วก็รสชาติของมันเนี่ยจะจัดจ้าน ก็คืออันนี้ก็ไม่ได้ใส่ปุ๋ยเหมือนกันนะคะ รสชาติจะมีทุกรสชาติเลยหวาน เปรี้ยวนิดๆ แล้วก็ มันจะกรอบ มัน มัน คือมันเข้มข้นนะคะ แม่นิ่มว่าอันเนี้ยคือรสชาติโอเคมากเลยสำหรับกิมจูแดงเบอร์ห้านะคะ เดี๋ยวรอดูที่มีปลูกไว้อีกนะคะ มีแตงโม เฟิ่นหงมี่ หงจวนสือนะคะ ที่ปลูกเดี๋ยวรอติดตามชมจะเอามาให้ดูนะคะ นี่กิมจูแดงเบอร์ห้า